สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับลามีนยามาลครับเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 10 เมื่อวานก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการยิ่งใหญ่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันแล้วก็เรื่องของบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับกดดันไหมนะมาสืบทอดต่อจากเมสซี่โรนัลดินโญ่อันซูฟาตินะแล้วก็เรื่องของความมั่นใจหลังจากนี้นะหลังจากที่โอ้โหก็โดนแบบกระแสจับจ้องหลายอย่างเลยนะสำหรับตัวของยามาลเองนะครับแล้วก็เรื่องของทิศทางในการเสริมทัพนะพอเสร็จงานของยามาลเนี่ยกลุ่มผู้บริหารของบาร์ซ่าได้มีการประชุมกับจอร์จเมนเดสนะครับเอเย่นชื่อดังนะก็ไม่รู้ว่าเหลือใครในตลาดให้บาร์ซ่าสามารถช้อปปิ้งได้บ้างนะชื่อของหลุยส์ดิอาซโรมาโน่บอกว่าก็เดี๋ยวบาร์ซ่าจะพยายามลองอีกสักครั้งหนึ่งนะว่าจะดึงตัวมาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็พวกคนที่เคยเป็นตัวเลือก ถ้าเกิดบาร์ซ่าช้ามันจะมีทีมอื่นเนี่ยมาฉกไปทีละคน2คน3คนนะครับลุคแมนตอนนี้ก็ไปโยงกับอินเตอร์มิลานแรดฟอร์ดมียูเวนตุสเข้ามาร่วมวงด้วยนะแล้วก็เก็บบทสัมภาษณ์ของเคราดมาตินนะแบ็กซ้ายวัย 23 ปีของบาร์ซ่ามาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ครบถ้วนเหมือนเดิมขอคนละ1ไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด Subscribe ด้วยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือ HMD สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของบาร์ซ่าครับผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่ 9 มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดครับมีหลายรุ่นเลยนะมีเคส 5G จอสวยใจละลายแรงไม่มีกั๊กบาร์ซ่าฟิวชั่นมีบาร์ซ่า3210ครับนี่เป็นตัวปุ่มกดนะซื้อให้พ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่ใช้งานง่ายเอาไว้รับสายโทรออกนะครับเล่นเกมงูได้ด้วยดูรายละเอียดเพิ่มเติมเว็บไซต์ hmd.com ครับอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยใครสั่งซื้อแล้วนะครับก็ สามารถส่งรูปมาให้ผมเป็น feedback ได้นะผมจะได้ส่งต่อไปให้กับทางลูกค้าเขานะครับใครอยากใช้บริการเรื่องของรถยนต์ที่นี่เลยกัปตัน Wash and Garage ครับอยู่ซอยสายไหม 56 เจ้าของร้านเป็นแฟนบาร์ซ่าเหมือนกันนะก็ฝากด้วยนะครับเอารถไปล้างไปเคลือบแก้วติดฟิล์มกรองแสงเปลี่ยนสีรถอบโอโซนนะซ่อมสีเฉพาะจุดนะครับก็มี ราคาพิเศษให้กับแฟนๆที่มาจากช่องทางของผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเคลือบกราฟินครับตอนนี้เหลือเพียง 7,900 บาทนะก็ทำให้รถของเราเนี่ยสีรถไม่มีรอยขีดข่วนนะคงทน 1 ปีลดการเกาะตัวของฝุ่นลดคราบสิ่งสกปรกที่เกาะกับตัวรถนะครับก็ฝากด้วยโทรไปได้เลย 064-635-4525 แล้วก็อย่าลืมดูแลผิวหน้าด้วยครับนี่เซล่านะครีมโสมสกัด 8 ชนิดครับใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนบำรุงเหนือกว่าอย่าปล่อยให้การนอนดึกมากระทบกับผิวหน้าลดปัญหาสิวรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวครับสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะผู้ชายอย่างเรา ทาก่อนนอนก็พอสักรอบหนึ่งนี่นะสิวที่เคยมีที่เคยเป็นเนี่ยพวกรอยต่างๆหายไปแน่นอนนะครับ290 บาทต่อ1กระปุกนะราคาดีสุดๆเลยลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วในช่อง description ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็ประกันจากคุณแมนครับประกันชีวิตประกันรถยนต์ประกันสุขภาพให้คุณแมนช่วยดูแลได้สแกน QR code ได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะแน่นอนครับต้องเป็นเรื่องของยามาลนะก็เริ่มไลฟ์ตอน 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับหลายคนก็น่าจะได้ดูการถ่ายทอดสดนะผ่านช่องทางของสโมสรนี่แหละนะครับเดินทางมาที่สำนักงานครับแล้วก็ทำการชูเสื้อรับมอบเสื้อเบอร์ 10นะเป็นการสืบทอดจากอันซูฟาติที่ย้ายไปอยู่กับ IS โมนาโกความคาดหวังเนี่ยผมมองว่าก็ มีความแตกต่างกับฟาติพอสมควรนะว่ากันตามตรงเนี่ย คือตอนฟาติขึ้นมาแล้วใส่เบอร์ 10อ่ะเรายังมีการตั้งคำถามแต่ด้วยการที่ณ moment นั้นน่ะฟาติก็เรียกได้ว่ามี potential นะครับดูดีเลยโอ้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่มียิงประตูแบบเฉียบคมนะหลายคนก็ ชื่นชมแต่ว่าถ้าวัดกันที่ความสำเร็จ trophy ถ้วยแชมป์ทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติเรามองว่ายามาลเนี่ยมีเยอะกว่าแล้วก็ดูดีกว่าฟาตินะดังนั้นแฟนๆจะหวังสูงกว่าก็เป็นเรื่องปกตินะที่เราพอเข้าใจได้นะครับเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าผมเนี่ยอยากจะเติบโตแล้วก็คว้าชัยชนะต่อไปบาร์ซ่าเป็นเหมือนกับชีวิตของผมผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่7 ขวบ ปีนี้เนี่ย ผมคาดหวังว่าเราจะสนุกสนานแล้วก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน การรับสืบทอดเสื้อเบอร์ 10 ถามว่ามีความกดดันไหมก็อาจจะมีนิดนึงแต่ก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามีนักเตะหลายๆคนเนี่ยเขาปูทางเอาไว้แล้วอย่างเช่นเมสซี่นะก็ปูทางเสื้อหมายเลข10ตอนนี้เนี่ยนะเขาใช้ว่า it's my turn น่ะคือถึงตาของผมแล้วเด็กทุกคนใฝ่ฝันถึงสิ่งนี้ เมสซี่โรนัลดินโญ่แล้วก็มาราโดน่าเป็น 3 ตำนาน พวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์มากๆ ผมจะพยายามสืบสานมรดกของพวกเขา และต้องการที่จะไปอยู่จุดเดียวกับตำนานพวกนั้นให้ได้ มันเป็นการเดินหน้าก้าวใหญ่มากๆของตัวผม แล้วผมก็หวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่จะเต็มไปด้วยชัยชนะ ผมอยากจะสนุกกับฤดูกาลใหม่มากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา นี่นะครับก็ดูจากคำพูดดูจาก ความคิดสิ่งที่ออกมาจากปากของยามาลเนี่ยน้องมันก็ดูแบบ มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมเลย คืออันเนี้ยน่าจะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของยามาลเลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะโดนวิจารณ์นะโดนกระแส ในแง่ลบเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยผมว่าเขามีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็พร้อมที่จะผ่านตรงจุดนั้นไปให้ได้ อ่ะหลังจากนี้ อยู่ที่การปรับตัวแล้วว่าจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะอย่างที่ผมพูดเอาไว้แสงสปอตไลท์จากเดิมที่ส่องอยู่แล้วอ่ะมันจะยิ่งสว่างมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดไปทำอะไรไม่ดี ขอแค่แบบเล็กน้อยอ่ะโอ้โห เหมือนอีแรงอ่ะจะลงอ่ะรอที่จะขย่ำคุณจากทุกสารทิศแน่นอน นะครับ นักข่าวก็ถามแซวบอกว่าฮันซี่ฟลิกผู้จัดการทีมเนี่ยพูดอะไรกับคุณบ้างนะหลังจากที่รู้ว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 10 ยามาบอกว่าฟลิกบอกผมว่าให้ผมรีบเข้านอนแต่หัวค่ำพรุ่งนี้จะจัดการซ้อมพิเศษให้ผมแบบ double session เลย โดยเฉพาะ เขาแสดงความยินดีกับผมเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ผมก็รู้สึกขอบคุณพวกเขานะ เพราะถ้าเกิดไม่มีพวกเขาเนี่ยผมก็คงมาถึงจุดนี้ไม่ได้นี่นะครับก็ให้เครดิตไปที่เพื่อนร่วมทีมด้วย นะครับแล้วก็ พอเปิดตัวเสร็จปุ๊บยามาก็เดินทางไปที่ store นะของสโมสร ปรากฏ มีแฟนๆเนี่ยมารอซื้อเสื้อสกรีนเบอร์ 10 ของยามาแบบคับคั่งมากนะแล้วก็ตามข่าวที่รายงาน หมดเกลี้ยง นะ store ที่สเปนนะครับหมดเกลี้ยงเสื้อแล้วก็ไอเบอร์กับชื่อสกรีนของยามาลเนี่ย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคือผมว่าบาร์ซ่าเขาก็คิดมาแล้วแหละนะในเรื่องของ marketing ทางการตลาดต่างๆนะครับอ่ะมีอีกหนึ่ง moment นะที่ มีความสำคัญกับยามาลมากๆก็คือ ตัวของคุณยาย นะครับที่เรารู้นะว่าไองานนี้เนี่ยมันควรจะถูกจัดตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วแต่ตัวยามาลเนี่ยขอเลื่อนออกไปก่อนนะเพราะว่าคุณยายเนี่ยไม่สามารถมาร่วมงานได้ในตอนนั้นแต่เมื่อวานเนี่ยก็เห็นภาพนะพาคุณยายมาด้วยนะครับยามาลบอกว่างานนี้เนี่ยถูกเลื่อนออกไปเพราะ คุณยายของผมอยู่ที่โมร็อกโก และก็ถ้าไม่มีคุณยายเนี่ยผมก็คงไม่สามารถทำอะไรที่พิเศษขนาดนี้เพื่อตัวผมเองได้ ผมคิดว่าคุณยายก็อาจจะไม่รู้หรอกว่างานนี้เนี่ยมันมีความหมายอะไรแต่ผมเห็นเธอก็มีความสุขเหมือนกันดังนั้น สิ่งที่ผมทำได้เนี่ยก็มีเพียงแค่ขอขอบคุณคุณยายสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผม แล้วก็ผมจะพยายามตอบแทนเธอให้ได้ทีละเล็กทีละน้อยแม้ว่าผมจะไม่สามารถตอบแทนได้อย่างเต็มที่ในทุกสิ่งทุกอย่างก็ตาม นะเขาก็ดูรัก คุณยายของเขามากๆนะครับก็เป็นคนที่พา ยามาลไปเตะบอลพาไปนู่นไปนี่ตอนแบบสมัยยังเป็นเด็กเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยทำงานค่อนข้างหนัก ก็ถือว่าเป็นคนที่มี พระคุณ นะแล้วยามาลก็ดูเป็นแบบเด็กกตัญญูนะ นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของการเปิดตัวนะก็สืบทอดเสื้อเบอร์10อันนี้ผมค่อนข้างชื่นชม Bleacher Report นะ ก็เขาทำมาแบบครบเลยเพราะว่าหลายๆสื่อเนี่ยลืมชื่อฟาติผมก็แบบรู้สึกสงสารน้องเหมือนกัน นะอ่ะก็ มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็มีทั้งคนที่แบบเหลวเป๋วก็มี นะครับที่เด่นๆเนี่ยก็อย่าง ซัวเรสคูบาล่า นะมาราโดน่าตอนนั้นก็มาพร้อมกับ moment ดีๆลินิเกอร์นี่เฉยๆนะครับกวาเดโอล่าโรมาริโอนี่ก็สุดยอดนะจิโอวานนี่ริวอลโดอันนี้เจ๋งนะลิเกลเม่อันนี้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับโรนัลดินโญ่เมสซี่อันนี้ก็คือ tier บนเลยนะแล้วก็ฟาติก็ล้มเหลวนะครับจนกระทั่งมาถึงยามาล นะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะผมยังเชื่อมั่นในตัวน้องนะแต่ผมก็ยังไม่อยากจะแบบ อวยแบบสุดติ่งนะขอดูผลงานแบบระยะยาวหลังจากนี้ดีกว่า นะครับ ทีนี้พอหลังจากเสร็จงานของยามาลแล้วผู้บริหารของบาร์ซ่าครับนำโดยโจน ลาปอต้ากับเดโก้นะเมื่อวานนี้ในไลฟ์ใน stream งานของยามาลนะ แฮชแท็กเดโก้เอาเดโก้เอาเดโก้เอานี่โอ้โหมาเต็มเลยเป็นเอกฉันท์เลยครับว่าตอนนี้คนเริ่มไม่พอใจนะการทำงานของเดโก้แล้วนะพูดเอาไว้ซะดิบดีเดี๋ยวจะมีการเซ็นกับนักเตะ 2-3 คนหลังจากที่ทยอยต่อสัญญากับผู้เล่น แกนหลักไปได้แล้วนะแต่ณตอนนี้เนี่ยเข้ามาเพียงแค่ นับว่าเป็นดิวเดียวก็ได้โจนกาเซียนะเพราะว่ารูนี่บัตจี้มันลงทะเบียนกับทีมสำรองมันยังก้ำกึ่งอยู่ว่าจะเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้หรือเปล่านะครับก็ประชุมร่วมกับจอร์จเมนเดส ซูเปอร์เอเย่น นะจากการรายงานของนักข่าวครับกาลอสมองฟอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าก็มีการพูดคุยถึงหลายประเด็นนะไม่ได้คุยเรื่องยามาลแล้วเพราะจบไปแล้วยามาลต่อสัญญานะชูเสื้อใส่หมายเลข10เรียบร้อยนะก็คุยถึงคนอื่นนะครับมีชื่อของทางดันเซลดุมฟรีสอยู่ในบทสนทนานี้นะรวมไปถึงแข้งคนอื่นๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของจอร์จเมนเดสด้วยนะครับก็ในโลกออนไลน์เนี่ยจับไปเชื่อมโยงนะชื่อของราฟาเอลเลอาแต่ว่าเมนเดสเขาไม่ได้เป็นเอเย่นโดยตรงของเลอานะอาจจะเป็นตัวกลางนะเป็นแบบ ตัวแทนในหน้าในการแบบรับหน้าที่เจรจาก็อยู่ในวงสนทนาด้วยนะครับแล้วก็คนอื่นๆนะซึ่งสื่อก็ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อออกมาว่ามีใครบ้าง นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าบาร์ซ่าช้า ไอตัวที่มันเคยเป็นเป้าหมายนะตัวเลือกอันดับ2อันดับ3อันดับ4มันจะค่อยๆหลุดมือไปเรื่อยๆ นะหลุยส์ ดิอาซ ฟาบิโซโรมาโน่ครับรายงานล่าสุดนะบอกว่าตัวของดิอาซเนี่ยก็ open to leave Liverpool นะก็คือ เปิดโอกาสในการย้ายออกจากทีมถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามาให้กับสโมสร ลิเวอร์พูลเนี่ยทำการปฏิเสธบาเยิร์นแล้วก็เคยปฏิเสธบาร์ซ่าไปเมื่อเดือนมิถุนายนพวกเขาเนี่ยยังคงต้องการที่จะเก็บดิอาซเอาไว้แต่ว่าทั้งบาเยิร์นกับบาร์ซ่ามีแผนที่จะพยายามอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ได้มีการติดต่อโดยตรงกับเอเย่นของดิอาซอยู่ตลอด นะครับก็ ข้อมูลของโรมาโน่ เป็นการ confirm ว่าบาร์ซ่ายังไม่ได้ ยกธงขาวหรือยอมแพ้ในดีลของดิอาซแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นมุมที่จะทำยังไงเพื่อไปซื้อได้บาเยิร์นยื่นไป 67.5 ล้านยังโดนปฏิเสธแล้วบาร์ซ่าจะต้องยื่นเท่าไหร่ลิเวอร์พูลเขาถึงจะยอมตอบรับ นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราไปช้า เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะไปเสียตัวเลือกอื่น นะอย่างอเดโมล่าลุกแมนครับของอตาลันตา โรมาโน่ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานครับเข้ามาพูดคุย กับตัวแทนของลุกแมนอย่างจริงจังแล้วอตาลันตาขอค่าตัว 40 ล้านยูโร สามารถเซ็นได้แล้วราคานี้นะก็ไม่แพงครับแต่กับบาร์ซ่าเนี่ยข่าวไม่มีเลย เงียบนะผมก็เลยแบบ ตั้งคำถามไงว่าบอร์ดบริหารเนี่ยมึงทำอะไรกันอยู่ คือเข้าใจนะว่าอาจจะมองว่าบาร์ซ่ามันไม่ได้มีปัญหาเยอะนะไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจะต้องเสริมทัพเพื่อเปลี่ยนแปลงขุมกำลังทีม แต่มันก็ควรที่จะมีคนที่เข้ามาช่วยนักเตะชุดปัจจุบัน เราเห็นแล้วนะครับว่า squad เชิงลึกในแนวรุกอะมันไม่เพียงพอ ปีก มันมียามาลมันมีลาฟินยาแค่นี้ นะนอกเหนือจากนี้มันก็ไม่ใช่ปีกธรรมชาติ หรือต่อให้มีมันก็เป็นพวกดาวรุ่งแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากจะสานต่อ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะลุ้นแชมป์นะมันก็ต้องมีคนที่คอยมาแบบสลับสับเปลี่ยนด้วยเนี่ยถ้าช้าลุคแมนก็กำลังจะหลุดมือ นะครับ ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดสกายอิตาเลีย โดยผู้สื่อข่าวจาดูก้าดิมาซิโอคนนี้ถ้าเป็นแบบทางฝากฝั่งอิตาลี ก็ยกให้เป็น tier หนึ่งเลยนะครับ มีความน่าเชื่อถือ บอกว่ายูเวนตุสนะเข้ามาร่วมวงแล้วครับ ในดีลของมาคัสแรดฟอร์ดนะก็ต้องการที่จะขอยืมตัวเหมือนกันนะฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เหมือนจะเปิดรับแนวคิดในการยืมตัว นะแต่ก็อยากจะให้ใส่เงื่อนไขบังคับซื้อหรือว่าซื้อขาดในตัวของแรดฟอร์ดนะครับสกายอิตาเลียเขายังคง ยืนยันนะว่าตัวของแรดฟอร์ดเนี่ยต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่า อันนี้ก็สอดคล้องกับพวกบรรดาสื่ออื่นๆนะที่บอกตรงกัน นะครับว่าแรดฟอร์ดเนี่ยยังใฝ่ฝันที่อยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่า นะทีนี้ก็มีตำนานคนหนึ่งเนี่ยเขาออกมาวิจารณ์ นะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยไม่สมควรที่จะได้ย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่า เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันหน่อย คนที่ออกมาพูดคือเท็ดดี้เชอริงแฮมครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณประเมินว่าแรดฟอร์ดเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ คุณย่อมต้องพยายามดิ้นรนตั้งแต่เด็ก เพื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด และได้เล่นให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อคุณมาถึงจุดนี้ได้ คุณควรจะซาบซึ้งกับมัน คุณไม่ควรโยนมันทิ้งไป และบอกว่าคุณอยากจะย้ายทีม ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำลายจิตวิญญาณของความเป็นยูไนเต็ดมากๆ การได้ยินใครคนใดคนหนึ่งพูดออกมาว่าต้องการย้ายออกจากทีม มันเป็นความรู้สึกที่ย่ำแย่ ผมหวังว่าแรดฟอร์ดจะไม่ได้รับการย้ายทีมตามในแบบที่เขาปรารถนา ในมุมของผม ถ้าเกิด คุณย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดไปอยู่กับบาร์ซ่า มันเป็นก้าวย่างที่คุณเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับ ค่อนข้าง รุนแรงแล้วก็ โอ้โหเป็นแบบ เอกเทศมากๆนะคือเขามองว่า กว่าที่แรชฟอร์ดจะขึ้นมาแล้วได้เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนคุณไม่ควรจะยอมแพ้ แล้วขอย้ายทีมง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกหนทางนี้ นะคุณอยากจะย้ายออกจากแมนยูแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ควรที่จะได้รับการย้ายทีมไปอยู่กับสโมสรที่คุณปรารถนา นะก็ดูแบบ สุดโต่งเหมือนกันนะเชอร์ริงแฮมเนี่ยแต่ผมเคยเห็นเขาสัมภาษณ์หลายครั้งนะเขาก็เป็นแบบแนวนี้ อ่ะง่ายๆอ่ะมึงย้ายได้แต่กูขอให้มึงได้ไปอยู่กับทีมที่มึงไม่อยากไป feel แบบนั้นเลย นะครับอ่ะรอดูนะว่าแรชฟอร์ดจะได้มาร่วมงานกับบาร์ซ่าหรือไม่นะครับอีกชื่อหนึ่งนะเคยรายงานไปแล้วเอลชิริงกิโตยังเล่นไม่เลิกนะครับว่าบาร์ซ่ายังต้องการเซ็นกับไบรอัน ซาราโกซา นะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะมองว่าเป็น option ที่เหมาะสมกว่าแรชฟอร์ดแล้วก็ดีอาร์สด้วยนะก็เหมาะสมทางการเงินนะเพราะว่าดีลนี้เนี่ยดูเหมือนจะขอยืมตัวได้ นะครับ มาร์คอังเดรแทเซเกนเมื่อวานนี้เป็นวันที่ 3 แล้วครับที่สเตเกนปฏิเสธการซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมโอ้โหหนักแล้วนะ เลือกซ้อมอยู่ในยิมนะครับก็พยายามที่จะแบบแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะก็ล่าสุดเนี่ย มีข่าวกับแมนซิตี้ด้วยนะแต่ว่าแมนซิตี้เขาต้องรอดูอนาคตของเอเดซอนก่อน ว่าจะย้ายออกจากทีมหรือไม่นะถ้าเอเดซอนไม่ย้ายซิตี้ก็จะไม่ซื้อประตูใหม่แต่ถ้าเกิดว่าย้ายเขาก็เล็งมาที่สเตเกนเป็นตัวเลือกด้วยนะครับแล้วก็กาลาตาสลาย เขาอยากได้สเตเกนมากๆนะ Diario Sport เนี่ยบอกว่ากาลาตาสลาย ยื่นข้อเสนอมา3ครั้งนะเช่นเดียวกับทางอาร์สนะครับก็บอกแบบเดียวกัน นะว่ากาลาเนี่ยยื่นมาให้ สมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลทั้งเรื่องค่าเหนื่อยนะทั้งเรื่องของเงินโบนัสต่างๆเนี่ย โอ้โหเหมาะสมมากแต่สเตเกนก็ยังไม่ได้คิดจะย้ายออกจากบาร์ซ่า ยากเหลือเกินนะการจะเอา ใคร ออกจากทีมได้สักคนหนึ่ง นะครับ อ่ะมาดู เกราร์ดมาตินกันหน่อยครับข่าวลือเรื่องของการย้ายทีมในช่วงที่ผ่านมา มาตินบอกว่าผมไม่รู้ว่าข่าวที่สื่อบอกว่าสโมสรจะขายผมเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครบอกอะไรผมเลยผมมีความสุขมากที่บาร์ซ่าและผมก็ไม่อยากย้ายไปไหนด้วยถ้าโค้ชกับผู้บริหารเชื่อใจผมผมก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองผมไม่กลัวการแย่งตำแหน่งผมรู้สึกใจเย็นมากเพราะมันเป็นเรื่องปกติสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกตำแหน่งการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีมันช่วยให้เราพัฒนาขึ้นกว่าเดิมฤดูกาลที่ผ่านมาถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับผมด้วยการทำงานและการสร้างความมั่นใจ ผมได้ปรับตัวให้เข้ากับทีมและพัฒนาขึ้นทีละน้อยในเชิงแท็กติกผมก็ได้รับความช่วยเหลือจากฮันซี่ฟลิกด้วยเช่นเดียวกันโค้ชไว้วางใจผมและนั่นช่วยผมได้มากเรามีการวิเคราะห์วิดีโอหลังจบการแข่งขันด้วยกันในการฝึกซ้อมฟลิกเนี่ยผลักดันให้ผมทุ่มเทอย่างเต็มที่ระหว่างเกมฟลิกขอให้ผมเป็นตัวของตัวเองและมีสมาธิเป้าหมายของผมยังคงเหมือนเดิมคือการพัฒนาขึ้นจากปีก่อน และก็ ช่วยทีมเนี่ยคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุด นี่คือเคราร์ดมาร์ติน นะครับก็อยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อ นะผมว่าเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดแย่หรอกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาโอเคกับการเป็นตัวสำรองได้นะไม่ได้แบบปริปากบ่นว่าต้องเป็นตัวสำรองของเบลเด้นะครับผมว่าจุดนี้มันก็อาจจะเป็นผลดีกับทีม ปิดท้ายนะครับเกมโจนกัมเปโทฟี่ ในวันที่ 10 สิงหาคมที่บาร์ซ่าเคยประกาศว่าจะกลับไปใช้คัมป์นูนะครับอาจจะยังไม่พร้อมนะเพราะว่า ยังขอใบอนุญาตจากสภาเมืองไม่ได้ ผมก็งงเนี่ยความเป็นบาร์ซ่าแล้วมึงจะประกาศอย่างใหญ่โตทำไม คือมันมีผลนะคุณต้องนึกถึงนักท่องเที่ยวที่เขาแบบวางแผนเนี่ยพอประกาศออกมาว่าเฮ้ยจะกลับไปเตะคัมป์นูเขาก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วอยู่ๆมึงจะแบบเปลี่ยนแผนน่ะ เห็นใจ นะเขาบอกว่าใบอนุญาตเนี่ยอาจจะล่าช้าก็เลยไม่ทันในวันที่ 10 สิงหาคม อาจจะต้องเปลี่ยนมาเตะที่สนามซ้อมก่อน นะครับหนัก นะก็วางแผนว่าจะกลับไปใช้ในเดือนกันยายน นะสำหรับคัมป์นู นะครับ อันนี้คือข่าวสารวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องทางของขวัญลามาเซียนะขอบฝากสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับอยู่ใน description นะกดสั่งซื้อกดอุดหนุนแล้วก็ ฝากใช้บริการกันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ